สวัสดีค่ะ วันนี้มาชวนเดินเล่นอีกแล้วนะคะ ช่วงเย็นๆ วันนี้นำโชคดีกลับมาจากคลาสโยคะนำได้ยังมีแสงอยู่ที่บ้านยังมีแสงอยู่โชคดีมากๆเลยค่ะ จะเห็นว่าท้องฟ้าในช่วงตอนเย็น แต่ว่าการมีแสงตอนนี้ก็เป็นแสงหลังจาก6โมงเย็นไปแล้วนะคะ ก็เป็นแสงที่สนามก็เปิดไฟแล้วสวยมากๆเลยนะคะ สนามจะเปิดไฟแบบนี้ทั้งคืนเลยนะคะ รู้สึกว่าจะเป็นประมาณหลัง6โมงเย็นถึง6โมงเช้าเนี่ยค่ะ เขาจะเป็น set up ของเวลาการเปิดไฟเอาไว้ สวยงามมาก ท้องฟ้านี่จะเห็นว่าวันนี้สวยมากนะคะ แต่ว่าจะมีฝนนิดๆค่ะ นิดหน่อยนะคะ ช่วงเย็นๆจะฝนตกนิดนึงนะคะ ก็รอจนฝนหายแล้วก็ออกไปเล่นที่สนามได้ หญ้าก็สวยงาม ในโครงการของสนามนะคะ เขา plan ว่าเขาจะมีปลูกต้นไม้อีกค่อนข้างจะเยอะแยะนะคะ จะเป็นไม้ดอกไม้ใบ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นไม้ดอกอะค่ะ เป็นดอกไม้ที่เขาปลูกตามถนนหลวงของกรุงเทพนะคะ เขาก็จะเอามาลงไว้ที่สนามนี้ให้ด้วย ก็ส่วนเจ้าพวกดอกเหลืองๆอะค่ะ อาจจะเป็นพวกสายพวกราชพฤกษ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือถ้าต้นไม้ตรงเนี้ยอย่างที่นำเดินผ่านเนี่ย ถ้าเขาโตแล้วเนี่ยก็จะเป็นดอกเหลืองๆงดงามมากเลยค่ะทั่วสนาม แล้วคราวนี้ความเป็นสนามตรงนี้ดีอย่างหนึ่งคือเขาจะแตกต่างกับพื้นถนนนะคะ ก็คือจะมีรองรับการวิ่งอุปกรณ์การวิ่งทั้งหลายแหล่ได้ อย่างนำไถสเก็ตเนี่ยก็จะเป็น พื้นจะเป็นยางมะตอยนะคะ จะสามารถก็ไปได้เรื่อยๆ มันจะไม่ลื่นมาก หรือว่ามันจะไม่ขรุขระสุดๆ แข็งสุดๆ แบบพื้นถนน โชคดีมากเลยค่ะ คือเจ้าหน้าที่เขาก็แจ้งเลยว่าลาดเป็นยางแบบนี้จะทำให้สะดวกต่อการวิ่ง แล้วก็อย่างตอนเย็นๆเนี่ย วันนี้ด้วยความที่มาเร็วก็ยังจะมีคนนะคะ ก็มีเข้ามายังมีวิ่งกันอยู่บ้างประปราย แต่ส่วนใหญ่ก็จะมาวิ่งนะคะ แล้วก็มีพี่ๆบางท่านก็มานั่งสมาธิอย่างเงี้ยนะคะ ในสนามซึ่งสงบอะค่ะ พอช่วงเย็นอย่างเงี้ยจะความเป็นเด็กเล่นเจียวจ้าวเนี่ยจะค่อนข้างจะน้อยไปละนะคะ พอเย็นๆมืดๆก็เหมือนกับพ่อแม่ก็จะพาเด็กๆกลับบ้านแล้วก็สงบหน่อยนะคะ ก็นำก็จะสวนทางกับคนที่คราวนี้ก็มาออกกำลังกายจริงจัง หรือว่าต้องการความสงบจริงจัง นำก็จะเวลาเล่นก็จะไม่กล้าเสียงดังมาก ยังคิดว่าเวลาลากรองเท้าเนี่ยก็ยังไปกวนพี่ที่เขานั่งสมาธิเลยนะคะ ก็จะพยายามทำแบบเงียบๆ แล้วก็มาอัดเสียงเพิ่มเสียงอย่างตอนนี้ค่ะ ก็เพิ่มเสียงเข้าไปตอนแบบนี้แทน นำก็ไม่ได้พูดอะไรตอนที่นำเล่นอยู่นะคะ อันนี้ก็คือเร็วสุดของนำแล้วค่ะ <laughs> ณ วันนี้นี่คือเร็วสุด จริงๆอยากจะวิ่งได้แต่ว่าใจเองเนี่ยยังไม่กล้าที่จะยกขาขึ้นมาแล้วก็วิ่งแบบเร็วๆ ยังคือตอนนี้ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มถ่วงน้ำหนักที่มือกับที่ขายังไง เพื่อที่จะให้ยกขาแล้ววิ่งได้ คือสนามอ่ะเอื้ออำนวยสุดๆแล้วกับการวิ่งเร็วๆรอบๆนะคะ แต่คือนำก็ได้เท่านี้จริงๆนำก็อยากไปเร็วกว่านี้นะคะนำก็พยายามฝึกซ้อมเขาบ่อยๆทุกวันพยายามเลยค่ะ มีเวลาช่วงเย็นแล้วถ้ายิ่งมีแสงอยู่วันไหนเนี่ยจะดีใจมากเลยจะออกไปเล่นแบบนี้ทุกวันเลยนะคะ แล้วก็คือ พัฒนาไปวันละนิดละหน่อยก็ยังดีนะคะดีคือนำก็ plan ว่านำก็อยากจะวิ่งแบบด้วยเจ้ารองเท้าเนี่ยแล้วก็วิ่งในสนามแบบว่าให้มันแบบดูวิ่งอะเหมือนคนที่เขาวิ่งออกกำลังกายกัน อยากจะทำแบบนั้นมากค่ะ พยายามแบบสุดๆเลยนะคะ ก็เล่นทุกวัน วันนี้ออกเร็วน้องเหมียวก็ไม่ได้ออกมาเล่นเป็นเพื่อนด้วย เพราะน้องเหมียวเขาจะถนัดเวลากลางคืนมากกว่า เขาจะชินเวลานั้นว่าเฮ้ยทาสเจ้านายฉันออกกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าอยากจะมากลางคืน พอตอนนี้แบบเย็นๆก็จะไม่มีใครมาเล่นกับนำเลยก็เล่นคนเดียวนะคะ สนุกสนานค่ะ ทุกวันมีความสุขสุดๆเลยนะคะ